สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชม ดอกไม้นะคะในงานเกษตร โคราชแฟร์นะคะ ที่วิทยาลัยสีคิ้ว วิทยาลัยเกษตรสีคิ้วนะคะเพื่อนๆงานนี้ก็ผ่านมาแล้วนะคะเราลงคลิปย้อนหลัง เพราะว่าไม่ว่างมัวแต่ ติดงานขาวดำอยู่3งานติดกันรวดเลยนะคะ ชื่องานมหกรรมดอกไม้บานเปิดบ้านเกษตรโคราชแฟร์นะคะ โคราชเกษตรนะคะมีดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ จากนั้นก็ยังมี พันไม้อย่างอื่นให้ได้รับชมนะคะยังมีดนตรี ให้ ผู้คนที่เข้าไปชมงานได้ รับชมกันนะคะเพื่อนๆ
นี่เกษตรโคราชนะคะ เกษตรโคราชมหกรรมดอกไม้บาน
ดอกไม้สวยๆมีดอกหงอนไก่สวยๆด้วย
เปิดบ้านเกษตรโคราชแฟร์
วันนั้นก็อากาศดีมากเลยนะคะอากาศประมาณ24องศาก็ไม่ถือว่าร้อนมาก มีพืชผักต่างๆนะคะมาให้ได้รับชมกัน มีการออกร้านขาย ผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านนะคะก็มาด้วยนะคะ
ลำห่อ กะลำห่อ
แล้วก็ ถ่ายภาพมาเป็นบางตอนนะคะแต่ส่วนมากก็จะชอบดอกไม้ คือ
ดอกหงอนไก่
ทำได้สวยสวยสวยมากๆนะคะ บางคนก็ได้ไปแล้วบางคนไม่ได้ไปก็มาชม ในวิดีโอของ Madam Kapi Tanner นะคะเพื่อนๆ เรายก กันหันลมมาไว้ที่นี่นะคะ <laughs> จำลองนะคะสวยค่ะสวย
มาซุ้
แดดไม่ร้อน
มข้าวโพดแห้ง
ก็จะมีซุ้มของข้าวโพดนะคะข้าวโพดนี้เอาไวุ้
ซ้มข้าวโพด
ทำอาหารสัตว์นะคะเพื่อนๆก็จะมีปลูกผักนะคะแต่
นี่เรารอซุ้มมันก็จะมีนี่ ที่จริงก็ทำซุ้มให้นี่ขึ้นนะขึ้นไม่ทัน
ก็ กำลังงามเลยนะคะแต่ยังไม่ทันขึ้นซุ้มนะคะ
ก็มีฟักทองมีถั่ว
ก็มีฟักทองมีถั่วฝักยาว
แต่ก็งาม
มีบวบนะคะ
ดีนะคะเพื่อนๆงาม
นี่ค่ะกำลังออกดอกเลยเนี่ยเราก็แหวกหาลูกมันนี่
ทองกำลังออกดอกเลยนี่
จะเจอลูกมันไหมนี่
ออกดอก เอ๊ะมันใช่ฟักทองไหมทำไมมันลายลาย
ที่ไหนสวยเราก็จะตามไปนะคะถ้า ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ
แล้วอันนี้ล่ะเนี่ยอันนี้ที่ว่ามันมีลูกนี่
เพลิดเพลินเจริญ
เลิกลูกมันเอาไปที่ไหน
ตา ดอกไม้นี่คือแทบจะทุกคนที่ชอบนะคะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
สำหรับผู้หญิง
อันนั้นลูกมัน นั่น
และผู้ชายก็พาครอบครัวมาเที่ยวก็มีนะคะ
ใช่ฟักทองไหม ฟักทองคนละนั่นเนาะ
สวยจริงๆ
คนละพัน
แต่เรานะลูกชาวสวนชาวนาก็ชอบ
น้ำเต้าน้ำเต้า ดูใบมัน
พืชผักสวนครัวนะคะ
โอ้นี่ฟักทองเห็นลูกละเห็นลูกเห็นลูกเห็นลูก
ดอกไม้ก็ชอบค่ะนี่นะคะ
มาแล้วจ้า 3 ลูก
มันก็กำลังออกลูกนะคะ ฟักทอง ฟักทองพันธุ์นี้เนื้อจะเยอะนะคะ เนื้อเยอะ มันด้วยค่ะ มันแกงอร่อย
ซุ้มนี้เป็นฟักทอง
นี่ครับข้าวโพด
ฟักทองหลายลูกนี่ฟักทอง
เนี่ย แบกดู
งาม งามงาม แต่ดอกไม้เนี่ยขอชมเชยว่าดอกไม้สวยมากนี่บวบ
เราจะไม่เปิดเพลงให้เพื่อนๆได้รับฟังนะคะ
บวบนะคะบวบ
เราก็เจอเพลงลิขสิทธิ์มาหลายเพลงแล้วนะคะ
นะคะคุณ นี่บวบ
บอกว่าไม่มีลิขสิทธิ์
ตรงเตงมีอยู่หลายลูกเหมือนกัน
พอใส่เข้าไปนะคะ ไม่กี่เดือนก็ลิขสิทธิ์มาก็ต้องลบคลิปนะคะเพื่อนๆ
นี่ อันนี้เขาเรียกบวบหอม
เป็นคนไม่อยากแก้ไข
บวบหอมนะคะบวบหอม
ลบทิ้งเลย นะคะ
นี่ลูกใหญ่
เพื่อนๆคนไหนชอบคลิป
นี่บวบ
เที่ยวนะคะคลิปดอกไม้สวนดอกไม้สวยๆงามๆ
โบราณเขาเรียกบว บเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆนี่มันจะมีเหลี่ยมเหลี่ยมนี้ให้เพื่อนๆชมว่าบวบ
ก็มาชมกันได้นะคะ ในคลิปของ Madam Kapi Tanner นะคะ มีบวบเหลี่ยม แล้วก็บวบหอมนะคะ
เหลี่ยมกับบวบหอม
นี่ค่ะ มีดอกดาวเรือง ดอกรักเล่ ดอกทานตะวัน ดอกบานชื่นนะคะ ตรงนี้นะคะ ดอกบานชื่นสวยๆ มีหลากหลายสีมากเลย เขาทำได้สวยจริงๆ ทำถึงว่างั้นเถอะ ทำถึง
มาเพื่อนๆเราไม่ต้องไปถึงฮอลแลนด์แล้วนี่ กังหันลม มีกังหันด้วย
ที่จังหวัดโคราชนะคะ ถ้าแดดออก
แล้ว
มากๆก็ร้อนนะคะร้อนพอสมควรทีเดียว
ฝนมันตกเพื่อนๆมันก็เลยมีน้ำเล็กน้อย
แต่วันนี้โชคดีที่
แต่บรรยากาศโดยรวมสวยมาก
แดดยังไม่ทันออก
สวยสวยสวย
เราไปเช้าก็คนมาน้อยๆหน่อย ถ้าสายๆหน่อยก็เห็นแต่หัวคนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆชมหลายมุมเลยนะคะ
ดูรอบๆนะคะ ทุ่งดอกไม้สวยมาก
ที่จะเห็น
มาเราอยู่มุมสูงแล้วนะคะ
จะมีทุ่งกว้างเลย อันที่เราถ่ายอยู่ข้างบนที่บน
เกษตร สีคิ้วเกษตรแฟร์
เขาเรียกอะไรล่ะ
นครราชสีมา
พาโนรามาข้างบนนะคะพอดีแสงมันไม่พอ
สวยงามมาก
มันก็จะเป็นดำๆ เห็นคนดำๆอยู่ข้างบนก็เลยไม่ให้เพื่อนๆชมนะคะ
ต้องดักก่อน
เนี่ย ให้เพื่อนๆชมนะบริเวณกว้าง ถ่ายรูปกันเพลินเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ดอกไม้สวย
กว้างนะ
ๆเราไม่ต้องแย่งกันถ่ายตรงไหนคนเยอะเราก็ย้ายไปอีกที่หนึ่ง
นู่น
ดอกทานตะวันก็ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการชมดอกไม้
รอบเลยนะคะเพื่อน
ที่เรามอบให้นะคะเพื่อนๆ
ๆรอบเลยนะคะ เรามาฝั่งนี้อีก
เราจะขอบรรยายไว้เพียงแค่นี้ขอให้เพื่อนๆชมภาพไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ดอกนี้ก็เป็นดอกทานตะวันนะคะเพื่อนๆไม่ใช่มีแต่ตรงนี้นะคะ ตรงนู้นก็มีหนูเราชี้เพื่อนๆดูตรงนู้น นี่ค่ะ ดอกทานตะวันก็จะหั่นมาทางนี้ นี่สวยไหมคะ สวยไหมเอ่ยเดี๋ยว ถ่ายตรงนี้ก่อน นี่ เอา จี้ดอกไปเลย ดูนะคะ ดอกทานตะวันก็ เยอะ แล้วก็กำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงาม สวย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  ย่าเนเปีย